มาแล้วครับ ตอนนี้ก็มี ทางทีมงาน งานกระตุ้นเศรษฐกิจเคหะร่มเกล้ามาเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังกางเต็นท์อยู่นะครับ เป็นงานกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของเคหะร่มเกล้าเรานะครับ จะจัดงานระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มีงาน 3 วันนะครับ เป็นงานกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ จากการถามพี่ๆเขาที่กำลังกางเต็นท์อยู่นะครับ ผมได้เข้าไปสอบถามว่า พี่เขากางเต็นท์เตรียมงานอะไรนะครับ พี่ๆเขาบอกว่า เป็นงานขายสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจของเคหะร่มเกล้านี่แหละครับคุณผู้ชม ก็ผิดถูกยังไงข้อมูลผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ผมได้เข้าไปถาม ได้เข้าไปสอบถามพี่ๆที่กางเต็นท์อยู่นะครับเขาบอกว่าเตรียมงาน กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เคหะร่มเกล้านะครับ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นี่เองนะครับ ก็ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับ